คือถามว่าปลอดภัยไหม มันก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าทางรัฐบาลเขาก็มองว่าเขาอยากให้ปลอดภัย 100% ก่อน เขาถึงจะให้อพยพกลับมา เพราะว่าเขาก็คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนนะคะ มาเป็นที่ตั้งก่อนนะคะ ว่าง่ายๆ คืออยากให้ชัวร์ๆ ก่อนถึงจะกลับมา เดี๋ยวบ่ชัวร์กลับมากะเป็นห่วง แล้วกะทางทหารเนี่ยก็ได้เฮ็ดงานได้สะดวกนำนะคะ มื้อนี้มานี่แหละค่ะ ก็เป็นตัวแทนรัฐบาลมาให้กำลังใจนี่แหละค่ะ ผู้นำท้องถิ่นเฮา ให้แบบว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็บ่ได้นิ่งนอนใจ เขาจะพยายามเฮ็ดทุกอย่างให้จบเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็เพิ่นก็เป็นห่วงความเดือดร้อน ทางรัฐบาลเพิ่นก็ให้งบประมาณสำหรับผู้อพยพมา ให้ดูแลผู้อพยพอย่างเต็มที่ ใช่ ถ้าเกิดมันว่าขาดเหลืออิหยังซี้เด้อค่ะ ก็ติดต่อทางผู้นำชุมชน หน่วยงานรัฐบาลจังซี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาให้การแบบช่วยเหลือมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้แบบว่า คือเขาเรียกไง รัฐบาลเขามีงบสำหรับช่วยเหลือผู้อพยพ แล้วก็ชาวบ้านที่เดือดร้อนอย่างเต็มที่เลยอะค่ะ เขาก็อยากให้แบบพี่น้องทุกคนแบบเหมือนสบายใจ แล้วก็คิดว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติในอีกไม่ช้าเนาะค่ะ เพราะว่าทางรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนี่ยค่ะ เพิ่นก็เป็นห่วงก็คืออยากให้พี่น้องเฮากลับมาอยู่เฮือนไวๆ นั่นแหละ ว่าง่ายๆ ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ ค่ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนค่ะ ค่ะ ยังไงก็ช่วยไทย คนไทยรักกัน เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วค่ะ คิดว่าเดี๋ยวสถานการณ์ก็ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะครับ